อะไรก็สวัสดีชาวเรคคอร์ด Rocket ทุกคนกันด้วยนะ วันนี้แพ็กผมทำเสร็จแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้แพ็กผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแพ็ก 2K นะ วันนี้ก็จะมารีวิวว่ามีอะไรเปลี่ยนไปมั่ง แล้วก็มีอัปเดตอะไร จะถูกใจทุกคนหรือเปล่าบางคนก็อาจจะเล่นกันไปแล้วนะครับ ก็ถูกใจไม่ถูกใจอย่างนี้ ยังไงก็ ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปมั่ง แล้วก็ มีอะไรที่เพิ่มเข้ามานะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเราใส่แพ็กกันก่อนนะ นี่นะครับรูป อันดับแรกที่เปิดมาเลยนะครับ รูปโปรไฟล์นั้นเปลี่ยนไปนะครับโปรไฟล์แพ็กเปลี่ยนไปนะ นี่ RK47X นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ในนี้ก็จะเขียนว่า ROCKET 47X V2 นะครับ แต่ที่จริงเป็น 2K นะ เป็น 2K แต่ผมทำเป็นเวอร์ชันนะครับ โอเค เราใส่กันไปเลย ป้าบ นี่นะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็แพ็กนี้เนี่ยผมทำให้มีท้องฟ้าอยู่ 3 ท้องฟ้านะครับ ก็สามารถไปเลือกเล่นกันได้ อันที่จริงถ้านับเป็น default ถ้านับ default ด้วยก็จะเป็น 4 ท้องฟ้านะ ผมจะเลือกเป็นท้องฟ้าที่เหมือนกันผมรู้สึกว่าชอบนะ โอเค อ่ะ เมื่อใส่แพ็กมาแล้วเนี่ย ลืมเปิดเต็มจอ โอเค เมื่อใส่แพ็กมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือ นี่ ROCKET 47X ใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับ Setting นะครับที่มีสีสันมากขึ้นนะ ตอนแรกเนี่ยเป็นตั้งค่าตัวเกมเราจะเห็นได้มันจืดชืดใช่ไหม ผมก็เลยเปลี่ยนให้แบบว่ามีสีสันหน่อยนะครับ ก็ จะได้แบบว่า เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม <laughs> ชุดเกราะนะครับ เรามาดูในส่วนของชุดเกราะกันก่อนละกันนะ นี่ชุดเกราะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ผมชอบอะไรที่มันคลีนๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาชุดเกราะมาใส่ดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ข้างหลังก็จะเขียนว่า 47X ชัดๆเลยนะครับ อย่างนี้ นี่คือชุดเกราะเพชรนะ สัญลักษณ์แบบนี้จะมีแค่ชุดเกราะเพชรชุดเกราะเดียวนะครับ ชุดเกราะอื่นจะไม่มีนะ นี่ เห็นไหม ตัว R ตรงกลางอกโคตรเท่เลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน มาในส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็น นี่ธนูแล้วกัน ธนูนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นธนูไฟนะ พูดติดขัดมาก <laughs> นี่แล้วก็มี sound effect ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ ไฟก็เปลี่ยนเป็นสีแดงดำขาวนะครับ จะคุมโทนประมาณนี้ แพ็กนี้ผมจะให้คุมโทนแบบว่าแฟนตาซีสุดๆอะ <laughs> ก็สวยดีนะอ๋อความรู้สึกผมหรือ ใครที่ว่าไม่สวยไงก็คอมเมนต์ไปได้นะครับ Snowball ผมเปลี่ยนให้แบบว่า เป็นหินอยู่ใน Snowball นะครับ นี่ หินจะอยู่ใน Snowball นะ โอ้ขว้างทีหัวแตกเลย <laughs> ขว้างทีหัวแตกแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้ครับ Ender Pearl ก็จะเป็นนี่ครับ 47x แบบนี้นะครับ แล้วขว้างก็เป็นประมาณนี้ ไม่มีอะไร Ender Pearl ไอเทมต่างๆนะก็จะเป็นประมาณนี้เหล็กทองอะไรเปลี่ยนหมดนะครับ Pickaxe Shovel Hoe นะครับ เปลี่ยนหมด Axe Snowball Flint and Steel อันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ก็เป็น Potion ต่างๆนะครับ นี่เพชรแล้วก็เปลี่ยนสีด้วย แต่ยังเป็นรูปร่างเดิมอยู่ นะครับของ น่าจะถ้าจะไม่ผิดเป็นของ อะไรไม่รู้แต่ผมเอามาเปลี่ยนสีนะ เป็นแบบนี้ คล้ายๆตาอกไอรอนแมนเออ แบบนั้น Emerald เปลี่ยนไปนะครับ Emerald ก็เป็นแบบว่า default ตัวเกม เนาะไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ บล็อกเพชรนะครับ ผมเล็งเห็นว่าหลายคนเนี่ยจะสับสนระหว่าง อะไรนะ ในไฮเวลาเล่นไฮอะไรเงี้ยเราจะชอบแบบมองบล็อกเพชรไม่ค่อยเห็นใช่ไหมผมก็ทำให้มันเด่นๆเลยนะครับ นี่บล็อกเพชรเอาเป็นแบบนี้ไปเลย นะ แบบว่าดูเด่นตาที่สุดอะ นี่เป็นไง เด่นไหมล่ะ <laughs> ครับบล็อกอื่นก็จะยังเป็นเค้าโครงเดิมอยู่นะ แต่บล็อกเพชรอันนี้ผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนdestroy block นะ ผมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ นี่ เป็นไง ดูดีขึ้นไหม นี่นะครับ ประมาณนี้ ดาบก็เมื่อกี้ถือไปแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ นี่ผมเอาความละเอียดสูงเพราะว่าผมค่อนข้างชอบนะ ไม่ใช่อะไร Potion ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ default ตัวเกม โอเค เราไปดู Sky กัน อย่างที่บอกนะครับว่า Sky ผมเพิ่มให้เป็น 3 อันเลยนะครับ เป็น 3 ท้องฟ้าเลยนะ ก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะว่าชอบแบบไหน เอาล่ะ พูดไปเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปโชว์เล่นแบบจริง ๆ กันเลยดีกว่านะว่าเอาเวลาแพ็กผมเนี่ยเอามาเล่นจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปในโหมด Sky Wall นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมไม่เอาไปเล่น เบสบอลในไฮนะครับ เพราะว่ารายละเอียดในไฮเนี่ยมันอาจจะเยอะไม่เท่า ของเซิร์ฟอื่นๆนะครับเซิร์ฟอื่นผมคิดว่ารายละเอียด ไอเทมเนี่ยมันเยอะกว่านะ โอเค ไป เราไปดูกันเลย อะไรจ๊ะ โยนไม่โดนได้ไงเนี่ย โยนไม่โดนได้ไงเนี่ย อะไรก็เป็นไงกันบ้างครับกับแพ็ก Rocket 2K นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมโหลดไปเล่นนะครับโหลดไปเล่นแล้วก็ถ้าจะทำคอนเทนต์ก็อย่าลืมให้เครดิตกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำแพ็กต่อไปนะครับและแพ็กนี้นะครับเราจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะว่าจะเพิ่มสิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามานะครับจะเพิ่มไอเทมนู้นไอเทมนั้นแล้วก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบบล็อกบางบล็อกอะไรประมาณนี้ก็ติดตามรับชมอัปเดตนะ ติดตามรออัปเดตได้นะครับ ส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามรับชมครับวันนี้ลิ้นพันแล้วบ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่ครับ